คุณรู้จักรถไฟไทยมากี่ปีแล้วอ่ะ1 ปี 5 ปี 10 ปี แล้วรถไฟไทยอยู่คู่คนไทยมากี่ปี120 ปี คุณอาจไม่รู้ว่ารถไฟไทยเส้นทางสายเหนือจะพาคุณไปเจอแบบนี้ด้วย การรถไฟแห่งประเทศไทยภูมิใจเสนอนั่งรถไฟแอวเหนือสุขล้นเหลือไม่มีเบื่อสักเที่ยวแต่ต้องไปด้วยตัวเอง เราอยากให้คุณได้รู้ว่ารถไฟไทยให้ประสบการณ์แอวเมืองเหนือแบบลึกซึ้งกว่าใครคุณที่นั่งรถไฟเท่านั้นตอบได้
เส้นทางรถไฟสายเหนือมันมีเสน่ห์ที่แบบว่าวิวข้างทางมันก็สวยธรรมชาติแล้วก็ลมเย็นดีด้วยมันมีความสุขนะเวลานั่งรถไฟได้มองข้างทางอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบสบายตา ทำอะไรก็ได้ชิลๆ
ค่ะแล้วก็ขายของใช่ได้ซื้อของกินหลากหลายเยอะดีค่ะ
ได้ลุ้นว่าสถานีนี้จะได้กินอะไร
สิ่งที่ประทับใจก็คือความสวยงามของวัดความแบบสงบร่มเย็นก็คือแบบเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยของเขาอะค่ะ
เข้ามาดูอุโมงค์ขุนตาลค่ะเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ของไทยแลนด์เนาะ
มาแอวรถไฟสายเหนือนะคะพระเจ้า
บรรยากาศทั่วๆไปเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะเหมือนกับมาปุ๊บเนี่ยแบบได้เที่ยวแบบโอ้โหหลายหลายหลากทั้งทำบุญทั้งกินทั้งเที่ยว perfect เลยเนาะ
มีธรรมชาติสวยงามมากดอกไม้พวกพญาเสือโคร่งซากุระเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็มาเห็นแบบภูเขาหรือว่าหมอกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าประทับใจมาก
ครั้งแรกก็ประทับใจเลยค่ะ มาภาคเหนือแล้วก็ที่อร่อยมากก็คือไส้อั่วและน้ำพริกอ่องซึ่งนานๆกินทีค่ะแล้วก็ผักค่อนข้างสดมาก
ของฝากก็ ผ้าทอพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชาวเขาบางที่ก็ชาวเขาก็มานั่งขายเองเนี่ยค่ะเป็นชุดชาวเขา
ต่อให้ผ่านไปอีกสักกี่ปี รถไฟก็ยังคงเคียงข้างคนไทย พาคุณสู่จุดหมายปลายทางด้วยความอิ่มอก อิ่มเอมใจ อิ่มอารมณ์ความสุขในทุกเส้นทาง ด้วยเสน่ห์ที่มีเฉพาะรถไฟเท่านั้น และในยุคสมัยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา คนไทยก็ได้พบการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในการให้บริการของรถไฟไทย เป็นยุคที่ระบบขนส่งทางรางของประเทศได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ สะดวกสบาย และทันสมัย ไม่ว่าใครจะมีวิถีชีวิตแบบไหน รถไฟไทยก็เป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ